ต้นคนหว่านแหครับ
ต้นคนหว่านแหนะครับ นี่ครับแหต้นคนหว่านแหนะครับ ส่งมาสดๆร้อนๆนะครับ
เนี่ยจับแค่นี้เองเนี่ยดูดิ
โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
เนี่ย แค่นี้แล้วจับเหลือแค่นี้เองอ่ะก็สมพอก็หวานง่ายแต่แม่ เอ็นอย่างหนาเลยอะ
เห็นหนามากเลยครับ
เอ็นอย่างหนาแล้วก็นิ่มนะครับ
นี่
สวัสดีครับพี่ๆ สนใจสั่งซื้อแหได้ที่เพจต้นคนหว่านแหผู้ติดตาม 100,000 คนขึ้นไป รับชมคลิปนี้แล้วถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็ได้รับแหแล้วนะครับ แหของ ต้นคนหว่านแหนะครับตอนนี้กำลังเปิด เช็คดูนะครับว่าครบเปล่าโอ้โหมาแพ็คคู่นะครับ เบอร์อะไรบ้างครับที่สั่งเนี่ย
84 85ครับ
โอ้8485โอ้ หมาแน่ครับ เพราะ8นี้มันก็ตรงกับปอปลาเนาะ
อันนี้84อันนี้85
อันนี้85โอ้โห
84ยังไม่แกะครับ84ไว้ถ่ายคลิป
84 ไม่แกะเนาะโอ้
ไว้ถ่ายคลิปแกะพรุ่งนี้
มาดู85กันครับ
แหใหม่จะหอมๆหน่อย
โอเคครับ เพราะว่ามันหอมนะครับแหใหม่หอมแบงค์พันหรือเปล่าดูดิมีลุ้นไหม
เชื่อเปล่า
เอ้ย
มีอะไรเปล่าวะ
มีอะไร มีอะไรดู เฮ้ยโอ้
ไม่น่ามีนะ
ยมี
โอ้โห
ไม่มีโอ้โห อาจจะมีนะลุ้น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  ลุ้นกันลุ้นกันมาดูกัน อันนี้อะไรสวิง
นี่สติกเกอร์ครับ
โหติ๊กเกอร์โอ
สติกเกอร์ต้นคนหว่านแหที่ชนแหครับผม
้ โอเค
ที่ใส่ปลาอุ้ย
เฮ้ย
รอบนี้หนาว่ะก็
โอ้รอบหน้าเอ้ย
รอบนี้หนาว่ะ
ได้หนาเลย
ใช่
โอ้เนี่ย
อุ้ยรอบนี้แจ่มเลยเนี่ยรอบเนี้ย
ไหน
ดูดิ
โอเคโอเคอยู่ แจ๋ว
แข็งกว่าอันเก่าเนี่ยเทียบกันได้เลยเนี่ย อันนี้หนากว่าเนี่ย
สวดยอด
หนาแบบเห็นได้ชัดเลย
นับดู นับดูนับดูครบ8 ศอกไหม7 ศอกครึ่งไม่เอานะเคลม <laughs> โอ้ยาวว่ะ มัน10 ศอกหรือ8ก็ส่งมาผิดเปล่าเนี่ย ถ้าเป็น10ก็ฟุกเลยเนาะ
สิบใครจะหวาน
เดี๋ยวพ่อหว่านเอง
ขนาดคนมี10 ศอกยังไม่มีใครหวานเลย10 ศอก
โอ้ นี่ครับแห่ต้นคนหว่านแห่นะครับส่งมาสดๆร้อนๆนะครับ
อันนี้ของกตานะครับผม
เดี๋ยวไปออกหมายเด็ด
เฮ้ย ทำไมมันอันนี้ทำไมมันเล็กจังอะ
เอา ไม่เล็กละมั้ง
คิดว่า รอบนี้จะดีกว่าเดิมเนี่ย
ดีดิแหเขาดีอยู่แล้ว
ดูดิเอ็นอย่างหนาเลยอะ
เห็นหนามากเลยครับ
เอ็นอย่างหนาแล้วก็นิ่มนะครับ
เออนิ่มด้วยหนาด้วยโอ้แจ๋ว
ดูดิ เนี่ย กำรอบนึงเนี่ยแค่นี้เองเนี่ย
อืม
เอ็นไม่ฟูในรอบเนี้ยหนึ่ง ม้วนจับสองที่เลยโอ้โหเอ็นโคตรดี
แจ๋ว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 
สอง นี่นะครับ ดีกว่ารุ่นเก่าเยอะ
อืม โอ้โห
ดูดิ
แหเขาดีอยู่แล้วโอ้ย แห ดีทุกปากครับ
ตอนที่สั่งมารอบแรกเอ็นบางกว่านี้
อืม
รอบแรกอะ
แต่พ่อชอบเอ็นนิ่มๆนะมันจะติดปลาง่ายเลยแต่เอ็นหนาก็ดีติดตอได้กระชากตอขาดกระจุยกระจายเลย
แหหรือตอขาด
<laughs> อืมต่อดิ
โอ้โหรอบนี้
<laughs>
เอ็นไม่ฟูนะเนี่ยจับแค่นี้เองเนี่ยดูดิ
โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
เนี่ย แค่นี้แล้วจับเหลือแค่นี้เองอ่ะก็สมพอก็หวานง่ายนะแม่
เออ เออ
เนี่ย แจ๋วของแท้
โอ้ของแท้ครับโซ่แดงสายสลิงนะครับ
นี่ ของแท้ต้องนี่เลยนี่
นี่ไหน
ต้นคนหว่านแห
ต้นคนหว่านแหนะครับโอ้ย
สา ยใดยาว15 เมตร
15 เมตรเลยเหรอ
แล้วก็แกนนี่
ฮะ
พอมาดูนี่ นี่สีดำนะครับอันนี้สลิงนะครับผมอันนี้สลิงนะครับผม
โอ้โหสลิง อืม
เนี่ยแล้วก็โซ่แดงแบบนี้
โซ่เป็นโซ่แดงเนาะ
นี่ครับผมหนึ่งเดียว
โอ้โห
หนึ่งเดียวในประเทศไทยสั่งซื้อได้ครับที่เพจต้นคนหว่านแหนะครับผม
ครับ ครับผม
ฝากนี้ 1,790 บาทรวมส่งนะครับ
โอ้โหรวมส่งแล้วเนาะ
นี่ แล้วก็มีนี่ด้วยนี่
เออมีผ่อนไหมมีผ่อนไหม
ของแถม ผ่อน Shopee ครับผม
<laughs>
นี่ของแถม
เอ้
อันนี้ครับจะเป็นกระชังใส่ปลาครับรุ่นมินิ
ย ทางสายปลามินิ
แบบน่ารักน่ารัก
โอ้เต็มนี่ก็ประมาณ10 โลแล้ว
แล้วก็มีสติกเกอร์ครับนี่
ติ๊กเกอร์หน้าขาวๆเนี่ยนะ
สั่งแหหนึ่งรอบได้แค่หนึ่งดวงเท่านั้นหน้าเนี้ย
โอ้ติ๊กเกอร์เนี่ย
แล้วก็มีอันนี้ด้วย นี่เขา เรียกว่า cable tie นี่
เคเบิล tie cable tie เออ cable tie เอาไว้ทำอะไร
ดูนะ สำหรับคนที่สั่งไปเนี่ยแล้วทำไม่เป็นนะผมทำให้ดู
อืม อ่า
นี่นะครับเนี่ยตรงนี้เขาระวังตรงนี้ครับ
โอ้ระวัง
นี่เขาระวังตรงนี้ว่ามันจะหลุด
อื
เพราะมันจะหลุดนะครับผมเขาใช้ทำอย่างนี้
ม
นี่รัดไว้
รัดไว้เนาะ
สามมุมครับ
เออกลัวมันหลุด
ใช่ครับนี่
อ๋อล็อกไว้ไม่ให้มันหลุดหลุดแล้วก็ว้าวุ่นบางทีคนเขาไม่รู้เนาะ
ล็อกไว้ครับ ใช่
ว่าแหพังแหเสีย
นี่ หนึ่งครับนี่เรา
อ่า
มัดไว้สามมุม
อืม
มัดไว้สามมุมครับ
ดูนะครับดูนะครับ
นี่สอง
เออใครที่ได้แหไปไม่ได้ไป <laughs> รัดสายไฟนะ
ไม่ใช่ว่า เขาส่งไปผิดนะนี่เขามีประโยชน์ของมันนะครับ
<laughs> เออ
ทำอย่างนี้นี่
ล็อกไว้เลยล็อกไว้เลยเนาะ กันฝามันหลุดเนาะ
สอง ใช่ครับกันหลุด
เวลาโดนปลาใหญ่กระชากแรงมีโอกาสหลุดได้เออ
ใช่ครับ นี่แล้วอันสุดท้ายแล้วก็ใส่ฝั่งตรงข้ามเลยเนี่ย
เออ อืม ก็
รัดเลย
สามสามมุมเนาะ
ปึ๊บ
อืมใครจะใส่มากกว่านี้ได้ไหม
3 อันนี้พอดีแล้ว
โอ้สามอันพอดีแล้ว
ใส่เยอะกว่านี้มันเกะกะครับ นี่
โอเคโอเคแล้วล็อกยังไงไม่ให้มันแหมันติดมันพันเนี่ย
ไม่พันอยู่แล้ว
หลบไหมหลบไหม
ไม่มีลบ อย่างนี้ก็ไม
โอ่
ติดครับ ถ้าเราเอาไปข้างล่างก็เหมือนเดิม
้ เออ
มีโอกาสติดเหมือนเดิมอย่างนี้ก็ไม่ติดแล้วเราก็ตัดนี่เลย
ตัดเลยเนาะ
ไม่ใช่ตัดสายสลิงนะ
เออเอ้ยระวังด้วยนะของใหม่
<laughs>
เออ
ปึ๊บ
ตัด
นี่
ตัดออกดึงให้แน่นแล้วก็ตัดออก
ใช่ครับ อันนี้ก็แน่นแล้วนะนี่
โอเค อืม อ่ะดูไว้นะครับ cable tie ที่แถมมาเนาะใช้ประโยชน์อะไรใช้แบบไหน
นี่ หรือใครไม่ชอบลายนี้จะม้วนไว้ข้างล่างก็ได้นะครับ ไม่ผิดได้เหมือนกัน
เออ
ได้เหมือนกันครับ
อ่า ตัดแล้วปุ๊บ จะหลบไว้ก็ได้เพื่อความสวยงามเนาะ เออไม่ให้มันโผล่
ไอ้ที่ถ้ามันโผล่แล้วก็ริมได้ริมได้ครับ
อืม อืม
ปกติใช้กรรไกรนะตัดนะ
อืม
นี้เรา ฉุกละหุกฉุกเฉิน
อ่ะครับมาดูวิธี
นี่ครับเพราะว่าแหต้องใช้งานพรุ่งนี้ใช่ไหมพ่อ
ใช้งานพรุ่งนี้เลยลุยเลยแหม
นี่
เออ
ในเวลานี่แหละเวลาระหว่างเนี่ยมันกันได้ครับมันจะไม่หลุดเนี่ยตัวเนี้ย
อ่ะ
นี่นะครับ
อืม
นี่
กันฝาหลุดแต่ฝาเขาแน่นอยู่แล้วเรามา safety อีกทีนึงเนาะ
ครับผมเดี๋ยวรอชมผลงานครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ
เออ ครับ
บ๊ายบายครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับที่รับชม